สวัสดีครับผมพบกับชิดปากแปรนะครับผม อ่ะวันนี้มีของมาส่งอีกแล้ว เป็นอะไรมาดูกัน พ่อใหญ่ทนกำลังแกะง อ่ะเพิ่นอันนี้เตรียมมีดคัตเตอร์ไว้เพิ่นเด้อ เป็นอีหยังพ่ออยู่ในหัน ห้ามโยนนะสันระวังแตกว่าสันว่า ห้ามโยนระวังแตกโอ้ เอาเป็นอีหยังพ่ออู้อู้อู้พ่อระวังเด้อ ระวังเด้อระวังเด้อ
ยังระเบิดบ่
ระวังมันหัก อย่ากด
บ่
เออ
บ่โคตรเตาจับไว้อยู่บ่ดีด
เออ เอ้ย เออ พ่อระวังนะระวังระวังโอ้อันนั้นกระถางมัน โอ้เป็น บอนสี โอ้ อ่ะ อันนี้นางกวักนางกวัก รดน้ำ2 อาทิตย์ หนึ่งแก้วพอชอบร่ม อันนี้รดน้ำ2 อาทิตย์หนึ่งแก้วพอชอบร่ม โอ้ครับผมขอบคุณนะครับผมอันนี้ กวัก มรดกดำชอบแห้งรดน้ำ2 อาทิตย์หนึ่งแก้วพออยู่ในร่มอยู่ในร่มกวักมังกวักมรกตดำ โอ้อันนี้มันอะไรนี่ โอ้ย บอนกระดาษด่าง นะครับ โอ้นะครับมีแบบวิธีการดูแลพ่อนี่ต้องเอา <laughs> อุ้ยเหี่ยวเลยพ่อ เอ้ยตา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 ย โคราเซีย มิโดริโอ้พ่อต้องเอาใส่กระถางให้นี่ ต้องใส่กระถางทันทีได้พ่ออันนี้เป็นปุ๋ยมันปุ๋ยมัน พ่อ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 นี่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 อีกต้นหนึง
อืม
นี่อีกต้นหนึงต้นหนึง ของแพงของแพงพ่อ <laughs> โคราเซียไดมอนด์ฮาร์ด โคราเซียมิโดริกับโคราเซียไดมอนด์ฮาร์ดโคราเซียมิโดริแห้งแล้วพ่อต้องเอาใส่กระถางทันทีนะพ่อ อันนี้ก็ อะไรนี่ บอนสีแช่น้ำหรือปลูกก็ได้ว่าสันว่าอันนี้บอนสีแช่น้ำหรือปลูกก็ได้ อันนี้เอาไว้รดน้ำเอาไว้ฉีด ต่อใส่สายยาง
บ่ต่อกัน เอาให้รถ ให้รถก็ได้นี่ ให้น้ำ
ให้อย่างไรเดี๋ยวนี้ให้น้ำคนนั้นมันสิน้ำไปอยู่ไส
ไม่ได้นี่ล่ะ นี่กดคน
ก็ต่อใส่สายยางตัว เออ พ่อเอากระดาษออกไหม อันนี้เขาจะกันกระแทกมา นี่ครับกล่องแรกนะครับ จะเป็นบอนสีนะครับผม นะครับ อันนี้ก็จาก รักจังนะครับ ผมคุณรักจังนะครับ เป็นบอนสี นะครับโอ้ย เฮีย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  เฮีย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  แกะกระดาษออกไหม อันนี้อะไรบอนสีฮกหลง บอนสีฮกหลง นะครับผม อันนี้เดี๋ยวเอาชื่อไว้ก่อน เอาชื่อไว้ก่อน นี่นะครับ โอ้ย นี่ครับ พ่อใหญ่ทนชอบต้นไม้นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับบอนสีนะครับผมเนาะ นี่พ่อ นี่พ่อ กระถางก็วางอยู่พุ่นจ้อยแม่บัดนี้พ่อ กระถางกับดินอยู่พุ่น เฮาสิบ่ได้ไปปลูกก่อนบ่พ่อ เฮาค่อยได้ไปตลาด นี่แหละผมก็เลยว่าถ่าของอยู่นี่แหละ ผ่าเคิ่งนะพ่อ ผ่าเคิ่ง อย่าดึงสั่น ผ่าเคิ่งออกนี่ เออ นี่ครับ อันนี้ฮกหลง ฮกหลง ต้นโคลาเซียตัดสดปลูกด่วนนะคะ ปลูกตรงขอบสระด้านล่างใกล้น้ำเลย นอกนั้นชอบร่ม 4 วันรดน้ำครั้ง ตรงโคนต้นเบาๆ เด้อค่ะ ว่าซั่นว่า ครับผม นะครับผม โคลาเซียนี่เขาบอกว่าปลูกด่วนเลยนะพ่อ ใกล้น้ำ โคลาเซีย โคโลคาเซีย โคโลคาเซีย นี่โคโลคาเซียนะครับผม ปลูกไว้ใกล้น้ำ อันนี้ชอบน้ำ โคโลคาเซีย ปลูกทันที เดี๋ยวเราจะได้ไปปลูก นั่นครับ อันนี้คืออะไรเหรอ โอ้ อันนี้บักฮุง เม็ดบักฮุง เอาไปตากก่อน อันนี้บอนกระดาษด่าง โอ้ ครับผม อันนี้ชื่ออะไรนะ จำชื่อบ่ได้แล้วทีนี้ เอาป้ายออกให้จำชื่อบ่ได้ <laughs> อันนี้ กวักมรกตดำ ชอบแห้ง ครับผม กวักมรกตดำ อันนี้ต้นนางกวักนะครับ มรกตดำ นี่ครับ โอ้ ออกสีดำๆ เนาะ ครับผม ชอบแห้ง ชอบแห้งเอาตากแดดตัว <coughs> เนาะ ถ้าชอบแห้งก็เอาไปตากแดด อันนี้ครับ เป็นต้นไม้นะครับ <coughs> อันนี้ยังสดชื่น อันนี้น่าจะเอาไปปลูกได้นะ นะครับผม ปลูกด่วน ว่าซั่นว่า ปลูกด่วน ว่าซั่นว่า โคโลที่อยู่ในถุงให้ปลูกลงขอบสระที่ใกล้น้ำที่สุด ปลูกด่วน ว่าซั่นว่า ครับผม เดี๋ยวจะเอาไปปลูกกับคุณพ่อนะครับผม อันนี้ต้นอะไรพ่อ โอ้ 28,000 ครับ ต้นอะไรล่ะ อ๋อ อะโลคาเซีย หูช้างด่างเหลือง อะโลคาเซียป่ะครับ แล้วอันนี้ไอ้เขียวๆ นี่คืออะไร เอาไว้รดมันเหรอ รดยังไงอะ ปุ๋ยมันเด้หั่นพ่อ น้ำยารดมันเด้ อะโลคาเซีย นี่ครับ อะโลคาเซีย ครับ 28,000 <laughs> คุณพ่อ 28,000
อันนี้เขาสิผสมน้ำหดเลย
ผสมน้ำหดบ่ เออ เดี๋ยวแปะ เดี๋ยวมื้อนี้อย่าลืมเด้อ อย่าลืมเตือนผมเด้อ ซื้อฟอกกี้มาฉีดมันเด้อ เอ้า กล่องต่อไปพ่อ มาดูนะครับ กล่องที่สองนะครับผม ยกถาง ยกกระถางไหมพ่อ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
หาเบิ่งก่อน มันออก
เอานี่ออกมา เอานี่ออกมา
เดี๋ยว มันติดอยู่ข้างใน มันหมอติดอยู่ ต้นนี้ก็มีหมอติด มันต้องเอาต้นนี้ออกก่อน
อือฮึ โอ้ อันนี้ต้นอะไรเนาะ โอ้ หัก เสียดายเด้ มันหัก เสียดายอ่ะ มันหัก ไม่ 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 เออ ขอนไม้ไว้แยกเอื้องผึ้งไว้ขาย หรือจะไม่ขายก็แล้วแต่ค่ะ ถ้าขายก็ 250 ค่ะ เพราะเป็นไม้หายาก ว่าซั่นว่า โอ้ ครับผม ไม้หายาก อันนี้ เปิดตายอดสร้างหน่อ โอ้ แตกกอสมบูรณ์ ไบโอไรท์นะครับผม อาหารพืช อาหารพืช โอ้ ว้าว ว้าว เอากล่องไว้ใส่ คือบ่เอากล่องไว้ใส่ถุง ดูต้นนี้ พ่อใหญ่ทนตั้งใจนั่นครับ แนวมักเพิ่นครับ เพิ่นมักปลูกครับ เพิ่นมักปลูก เพิ่นมักรดน้ำครับ เพิ่นมักอยู่กับธรรมชาติ อันนี้ต้นอะไรเนาะ นี่ครับผมต้นไม้ทั้งหมดกี่ต้นเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10ที่พ่อเอาไปปลูกอีก 3นะครับผม เป็น 13 ต้นนะครับผม นะครับ แล้วก็มีเม็ดพริกแล้วก็ เม็ดพริกแล้วก็เม็ด มะละกอนะครับผม นี่ครับ บัวมีชื่ออะไรมั่งไม่รู้นะครับผม ขอทราบชื่อครับ ใครรู้ต้นนี้ อันนี้อะไรนะเนี่ย เงินไหลมาด่างขาวนะครับผม ต้นนี้ก็ อันนี้ บอน กระดาษด่างนะครับผมอันนี้ ไม่รู้ชื่อ อันนี้อะไร บอนฮกสีฮกหลงภาษาว่าบอนสีฮกหลง นะครับผม อันนี้ชื่ออะไรเนาะ นะครับผมบอนสี รวมหลายพันภาษาว่ารวมหลายพันอยู่ในนี้ ครับผมอันนี้ก็ ฟิโลมาเบิลด่าง อันนี้ก็ น่าจะเป็นต้น เอียงโพสามสี อันนี้ก็ อะโลคาเซีย โหช้างด่างเหลืองครับ อันนี้ต้องเก็บไว้ในที่ปลอดภัย นะครับ ครับผมขอบคุณนะครับผมสำหรับคุณรักจังนะครับผม นะครับก็เป็นที่ถูกใจของตาทนนะครับผมได้ต้นไม้ก็เดินไปปลูกเลยครับ ได้ต้นไม้บอกว่าปลูกด่วนแกก็เดินไปปลูกนู่นที่ ริมสระนะครับตาทน นู่น นู่นเดินไปแล้วครับถึงริมสระแล้ว นะครับถือจอบถือเสียมไปแล้ว นะครับยางลงข้างซ้ายแล้วครับพ่อใหญ่ทนนะครับผม นะครับขอบคุณนะครับผม สำหรับต้นไม้นะครับคุณรักจังเป็นสิ่งคุณพ่อชอบนะครับ ขอบคุณมากครับผมคุณพ่อเรามักครับ เรามักอยู่กับต้นไม้ต้นไหลนะครับผมยิ่งเป็นไม้ประดับไม้สวยงามนะครับคุณพ่อเขาชอบนะครับผมเนาะ ชิดก็ชอบนะครับ อยากเลี้ยงดูนะครับเห็นเขาเลี้ยงดูเลี้ยงต้นไม้ดูสิ จะรอดหรือไม่รอดนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะรอดไหม <laughs> นะครับ